ปั้มเดรน หรือกาลักน้ำอาจเสียได้จากหลายสาเหตุหลังล้างแอร์ หนึ่ง น้ำอาจเข้าไปในระบบไฟฟ้าหรือปั้มเดรน แม้จะระมัดระวังในการล้างแอร์ แต่น้ำอาจเล็ดลอดเข้าไปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปั๊ม ทำให้เกิดความเสียหายได้ สอง ปั๊มอาจเสื่อมสภาพจากการใช้งานนาน ปั้มเดรนเป็นอุปกรณ์ที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง เมื่อใช้นานก็มีโอกาสที่จะเสียหายตามอายุการใช้งาน โดยเฉพาะหลังจากการทำงานหนักในช่วงที่มีการล้างและใช้งานใหม่ๆ สาม การติดตั้งหรือประกอบกลับหลังล้างอาจไม่ถูกต้อง หากหลังล้างมีการประกอบชิ้นส่วน หรือการเชื่อมต่อสายไฟไม่แน่น อาจทำให้ปั๊มทำงานผิดปกติหรือล้มเหลว สี่ การอุดตันหรือฝุ่นละออง ในบางกรณี ฝุ่นละออง หรือสิ่งสกปรกอาจเข้าสู่ปั๊มหลังการล้าง ทำให้ระบบภายในเสียหาย หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จากนี้ควรแนะนำให้ตรวจสอบปั๊มอย่างละเอียดทุกครั้งหลังการล้าง และหากเป็นไปได้ให้ใช้อุปกรณ์ที่ป้องกันน้ำหรือสิ่งสกปรกเข้าสู่ระบบไฟฟ้าและปั๊ม เพื่อลดโอกาสการเสียหายนะครับ